ดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่าน วันนี้พบกับพวกเราอีกครั้งครับ เพจหุ้นรายวัน Daily Stock นะครับ วันนี้วันที่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับ พรุ่งนี้ไม่มีตลาดเปิดนะครับ ไม่ต้องลุ้นหุ้นกันนะครับ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้มาติดตามกับคลิปของเพจเราได้ ซึ่งปกติทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีคลิปเป็นแนวเชิงความรู้นะครับ ก็จะมาเล่ากันถึง ความรู้ทางเทคนิค ความรู้ทางพื้นฐาน หรือจิตวิทยาการลงทุนนะครับ วันนี้เสาร์อาทิตย์นี้เราที่เราจะพูดกันก็คือจะเป็นเรื่อง เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เป็น indicator หนึ่งที่ ส่วนใหญ่เขาก็ชอบนิยมใช้กันนะครับ ใช้คู่กันกับ อาร์ เอส ไอ สองอันนี้กับดูกับ volume ดูกับแท่งเทียนก็หากินได้แล้วครับ แล้ววันนี้นะครับสรุปยอดการซื้อขายเป็นทางต่างชาติซื้อไป หกพัน กว่า เยอะมากเลยนะฮะ กองทุนซื้อไป หนึ่งพันสี่ร้อย โบรกเกอร์ก็ซื้อไป เก้าร้อยแปดสิบ มีรายย่อยเนี่ยขายไปหนักๆนะครับ ก็ ขายหนักทีไรหุ้นบวกเยอะทุกครั้งนะครับ เมาของเรา ต้องชวนเพื่อนๆเมามาดู เพจพวกเรากันบ้างนะครับ เอ่อ ถ้าดูจาก set นะครับ ก็จบขาลงช่วงที่แล้วมาเป็น sideway แล้วก็วันที่หลุด sideway ก็ break เปิด gap ขึ้นไปเลยนะฮะ ขึ้นไปตอนนี้ก็เป็นแบบ bullish มากๆนะฮะ ทะลุ หนึ่งพันหกร้อย ไปด้วยซ้ำนะครับ วันนี้มีแบบช่วงเช้านี่แบบยึกยึกยักยักยึกยึกยักแล้วก็ทะลุไปไปปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด นะครับ ถือว่าปิดขึ้นไปสูงเลยนะครับ ตรงนี้ก็เสียวมากแล้วนะฮะ ตอนนี้ถ้าเราดูที่แถบข้างล่างนี้นะครับ ตัว แถบ อาร์ เอส ไอ นี่คือแตะจุดที่เขาเรียกว่า overbought ก็คือซื้อเยอะเกินไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เตรียมตัว ลงได้แล้วนะครับ ผมว่าถึงจุดนี้ก็ ไปได้อย่างมากน่าจะประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เนี่ยครับ แล้วก็จะต้องเริ่ม มีการกลับลงมาพักตัวที่ อาร์ เอส ไอ เท่ากับ ห้าสิบ แล้วจึงเชื่อว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะเริ่มมีข่าวร้าย เช่นพวก ประชุมเฟด คิว อง คิว อี ตัวเลขผู้ติดเชื้อการเมืองเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มมีปัญหาละ ก็น่าจะย่อตัวลงมา ปกติเนี่ยข่าวก็จะมาหลังจากกราฟตลอดนะฮะ ถ้าเราลองดูดีๆ ถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเรารู้ไหมว่ามันจะลง ไม่รู้หรอกครับ รู้ไหมว่ามันจะขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทำได้ก็คือวางแผน เตรียมตัวไว้ล่วงหน้ายังไงบ้าง ก็คือว่าตอนนี้เรารู้ว่ามันแพงแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันแพงแล้วเราก็ ไม่ควรที่จะเริ่มต้นเข้าไปซื้อตอนนี้นะครับ ถ้าเราเข้าไปซื้อก็ควรจะเป็นการซื้อที่ซื้อขายภายในวันหรือซื้อขายภายในระยะสั้นๆมากๆนะครับ ถึงจะสามารถทำได้ แต่ว่าถ้าเรากะว่าจะซื้อขายไปยาวๆเนี่ย ผมว่าช่วงนี้ก็ชะลอดูก่อนดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูน่าซื้อแค่ไหน จะเป็นหุ้นใหญ่เติบโตแค่ไหนก็ ลองเล็งดูดีๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ยเรา follow ได้ว่า เอ้ยโอเค มันพอไปได้อยู่อะไรเงี้ยครับ เอ่อ ถ้างั้นเราลอง เอ่อ มาดูตัวแรกของเรากันเลยนะครับ ที่เราตามกันมาก็จะเป็น Ocean นะครับ เพจของเราก็จะไม่เหมือนเพจอื่นที่อาจจะสแกนหาหุ้นใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ของเราก็คือไม่อยากจะ ดูจำนวนหุ้นมากเกินไปที่เราจะติดตามไหวนะครับ แล้วก็จะดู ตัวหุ้นประมาณนี้ครับ ตัวเดิมๆ ถ้ามันถึงจุดออกเราค่อยคัดออกนะครับ อย่าง Ocean เนี่ยเขาก็ มีช่วงที่เขา break trend line พุ่งขึ้นไปแรงๆแล้ว แต่ว่าก็สุดท้ายไม่ผ่าน แล้วก็กลับลงมาวิ่ง sideway เดิมนะครับ อยู่ที่ช่วงระหว่าง หนึ่งจุดหก เป็น แนวรับสำคัญไปจนถึง หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ ก็วิ่ง sideway อยู่ประมาณนี้ ทั้งๆที่มีข่าวดีขึ้นมาเยอะแยะเลย ตรงนี้เราก็เตือนกันไปเรื่อยๆนะครับว่า ถ้าใครคิดว่า ไม่ไหวแล้วก็ออกก่อน หรือว่าแบ่งครึ่งออกก็ได้นะครับ จะได้ลดความเสี่ยง แต่ถ้าใครคิดว่า ดูทันดูไหวอยู่ก็ตามกันต่อไปนะครับ แต่ถ้าหลุดก็ควรจะขายนะครับ ปิดวันนะครับ แล้วหลุด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้าหก ควรขายนะครับ Ocean ก็ยังถือไปต่อนะครับ ตัวตัวต่อมานะครับ Kerry นะฮะ วันนี้ก็ปิดขึ้นไป วิ่งขึ้นไปถึง สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า เนาะ สี่สิบสองจุดห้า แต่ว่าสุดท้ายก็กลับไปปิดที่ สี่สิบสอง แต่ก็ กราฟยังดูดีนะครับ ยังสามารถเหวี่ยงขึ้นไปได้ เอ่อ ตัวนี้คาดว่าอาทิตย์หน้าเขาน่าจะทำได้ ใกล้ๆเคียงกับเป้านะครับ น่าจะไปถึงที่ ไฮล่าสุดที่ช่วงประมาณ สี่สิบสาม บาทอะไรเงี้ยครับ Kerry ก็ถือลุ้นต่อนะครับ กราฟยังดูดีนะครับ Kerry นะครับ ไปต่อกันที่ glocon นะครับ glocon ของเรา ยึกยักยึกยัก sideway แต่ว่าเป็น sideway ที่ภาพสวยขึ้นก็คือยกจากกรอบ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งจุดสอง เนี่ยมาเล่นที่กรอบ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก แล้วนะครับ วันนี้ก็ยึกยักยึกยักปิดไป ที่ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ ก็ปิดไปใช้ได้ volume ก็พอได้นะครับ ตัวนี้เขาอยู่ในระหว่างควบคุมเรื่อง cash balance ถ้าเกิดซื้อขายเกินประมาณ สองร้อย กว่าล้านหุ้นเนี่ย ก็จะติดกลับมาติดคุกต่อนะครับ แต่ตรงนี้ก็ volume ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็ยัง รอดต่อไป คือเชื่อว่ายังรอข่าวอย่างที่ได้แจ้งไว้เมื่อวานข่าวเรื่องใบอนุญาตกัญชงและเรื่อง เอ็ม แอนด์ เอ บริษัทต่างๆนะครับ brook โอ้พิมพ์ผิด brook นะครับ brook ตัวนี้ก็ยึกยึกยักยักนะครับ วันนี้ เอ็กซ์ ดี มาแต่ว่าก็ไม่ได้ลงเยอะปิดไปที่ เจ็ดสิบ สตางค์ก็ถือว่าได้ เอ่อยังได้ปันผลฟรีกันไปอยู่นะครับ รอลุ้นตัวนี้ไปขึ้นไป test เอ่อ เจ็ดสิบสาม สตางค์ไม่ผ่านย่อลงมานะครับ ยังอยู่ระหว่าง sideway ในกรอบแคบๆนี้นะครับ brook ก็ถือลุ้นต่อไม่มีอะไรครับ โอสถสภานะครับ วันนี้ก็ มีวิ่งขึ้นไปนะครับ ช่วง สามสิบหก บาท แต่ว่าก็ เอ่อ สามสิบหกจุดสองห้า เลยนะครับ แต่ก็สุดท้ายกลับมาปิดที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆน่าจะปิดได้ที่ สามสิบหก นะครับ วันนี้ก็ แปลกๆ แต่ก็มี volume มี volume ซื้อเข้ามาแต่ราคาไม่ขยับ อาจจะมีคนเก็บของหรือว่ายังไงเนี่ยนะครับ แต่อาทิตย์หน้าเขาควรขึ้นนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็มีโอกาสลงไป สามสิบห้า นะฮะ สำหรับโอสถสภา แต่ตัวนี้ไม่เป็นไร เราทยอยซื้อได้นะครับ เพราะเป็นหุ้นดี สามารถเก็บกินปันผลได้ในระยะยาวนะครับ ถัวเฉลี่ยตามแนวรับได้อยู่ สำหรับ เอ เอส Advance วันนี้นะฮะ ปิดไป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดห้า ก็ถือว่าสวยงามนะครับ แกว่งๆอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ก็ทำกรอบไซด์เวย์กรอบบนที่สองนะครับ ตัวนี้ใครเข้าไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ถือต่อ ถ้าย่อลงมา หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก็เก็บได้นะฮะ ตัวนี้ก็วางแผนเข้าเป็นไม้ไว้เหมือนกันนะครับ เบื้องต้นก็เข้าไปแล้วไม้หนึ่ง รอถ้าย่อลงมา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่หลุดก็ซื้อนะครับ Advance ถือได้หุ้นดีนะครับ มีปันผลด้วย PTTGC นะครับ ไปดูกลุ่มปอเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ปิดไป หกสิบสอง บาท ไม่ได้ไม่เสียเท่าๆเมื่อวานนะครับ ใกล้ๆเดิม ก็ยังถือว่าดูดีก็มาวิ่งเล่นที่ไซด์เวย์ที่กรอบที่สูงขึ้นนะครับ จริงๆไปดูตัวแม่เขานะครับ พี ที ที เนี่ย ยกขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับผม กำลังจะ test แนวต้านนี้เลยแต่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ถ้าทะลุก็น่าจะยกไปเล่นกรอบใหม่แล้วนะครับสำหรับ พี ที ที ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมยังต้องแก้ไขพอร์ตอยู่นะครับ ติดอยู่ตั้งแต่ก่อนรู้จักคำว่าเทคนิคนะครับ ตัวนี้ตัวปตท.แม่กำลังจะไป test ที่เส้นเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ ถ้าหลุดแนวต้าน สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะ ไปเจออีกทีหนึ่งประมาณ ช่วง สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า เป็นอีกต้านหนึ่ง และต้านสำคัญก็คือให้ผ่านเส้นแดงๆเนี่ยแหละนะครับ ปกติผมใช้เส้นค่าเฉลี่ยเป็น moving average ธรรมดาเลย สองร้อย วันนะครับ สำหรับ เมื่อกี้เราพูด พี ที ที จี ซี แล้วก็เลยมาต่อถึง พี ที ที ด้วยเลยนะครับ เพราะว่าเห็นว่ากราฟ ดูมีการปรับตัวขึ้นสวย แล้วก็เป็นตัวที่ลาก set ขึ้นมาเลยนะฮะ IVL ก็ยังดูดีนะครับ ปิดไปไม่ได้เสีย สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็เหมือนอได้รับปันผลไปฟรีนะครับผม วันนี้ได้รับปันผลไป แต่หุ้นไม่ลงมาก Tisco ครับผม กลุ่มธนาคารก็ยัง perform ได้ใช้ได้เลยนะครับ Tisco ก็วิ่งอยู่ในกรอบ sideway ที่เป็น sideway กรอบบนแล้วนะฮะ กรอบที่สองแล้วนะครับ ที่เปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้น ก็ตอนนี้ อยู่ช่วง เก้าสิบสามจุดห้า ไปจนถึง หนึ่งร้อยสอง นะครับ กรอบที่เขาน่าจะวิ่งได้นะครับ ใครที่คิดว่า เอออยากจะลงทุนกับ Tisco เนี่ย ผมว่ารอให้ อาร์ เอส ไอ เขาข้างล่างเนี่ยนะครับ ย่อลงมาที่ ห้าสิบ นิดนึงนะครับ แล้วค่อยเข้าไปนะถ้าขึ้นไปตอนนี้เราก็ มันมีโอกาสจะลงมากกว่าจะขึ้นอย่างเงี้ยครับ คือเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือจะลง แต่มันมีโอกาสจะลงมากกว่าจะขึ้น เราก็เลยยังไม่ซื้อนะครับผม ก็จะรอให้เขาย่อตัวลงมานิดนึงนะครับ กลุ่มแบงก์อีกตัวอ่าสองตัวนี้เป็นตัวที่เราเลือกเพราะว่ามัน perform เหนือกลุ่มนะครับ ก็ก็จริงๆนะครับเขาก็ดูท่าทางเนี่ยเขาพร้อมจะไปต่อแล้วนะครับ SCB เนี่ยวันนี้ปิดไป หนึ่งร้อยห้าจุดห้า เลย กราฟเนี่ยดูเหมือนอยากจะทะลุแนวต้านนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเปิดมาอาทิตย์หน้าเนี่ย ตัวนี้ก็ จริงๆมีโอกาสจะทะลุไปได้เหมือนกัน แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมันติดอยู่ที่ overbought เนี่ย มีโอกาสที่จะร่วงได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำหลักการเดียวกับ Tisco คือว่า รอให้เขาย่อก่อนแล้วค่อยซื้อ เราจะไม่ซื้อที่จุดอย่างเงี้ยครับ ก็ความเสี่ยงมันเยอะกว่านะครับ ถึงแม้มันจะมีโอกาสไปก็ตาม amr นะครับ ตัวนี้วันนี้ไม่ผ่านแนวต้านสำคัญราคา ipo คือ หกจุดเก้า นะครับ ใครซื้อไปแล้ว หกจุดหก เหมือนเราก็ลุ้นต่อไปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้าก็ อาจจะรออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่ผ่านเนี่ยเขาอาจจะย่อกลับลงมาที่ หกจุดหก ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเขาผ่านแล้วก็ยืนได้เหนือ หกจุดเก้า เราค่อยเข้าไปอีกทีก็ได้นะครับ สำหรับ amr ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้ช่วง เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ไม่แน่ใจจะเสาร์หรืออาทิตย์ เดี๋ยวเช็คกับเซียนตุ่นอีกทีนึงครับ เซียนตุ่นเราก็ เป็นคุณหมอนะครับ อาจจะยุ่งๆ ก็ยังไงเดี๋ยว ถ้าเราทำคลิปคิดว่าน่าจะเป็นวันอาทิตย์แหละฮะ เราจะปล่อยออกมาก็เป็น เอ็ม เอ ซี ดี เราก็จะเอามาดูว่า อ้าว ตัวไหนที่ดู Indicator เอ็ม เอ ซี ดี เป็นสัญญาณ buy แล้วมันได้กินกำไรรอบใหญ่บ้าง อ่ะ หรือ ตัวไหนที่ทำสัญญาณซื้อของ เอ็ม เอ ซี ดี ปั๊บ แล้วกลายเป็นว่า ไปส่งสัญญาณขายตอนที่ซื้อกับขายเนี่ยที่เขาส่งสัญญาณให้เราเนี่ยแต่เรากลับ ซื้อแพงกว่าขายก็คือขาดทุนนั่นเองก็จะมีตัวอย่างทั้งสองกรณีและ อีกหนึ่งอันก็คือจะเป็นตัวที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกำลังจะตัดเป็นสัญญาณ buy นะครับ ในอาทิตย์หน้าที่เราคาดการณ์หรือส่งสัญญาณ buy ออกมาแล้วในวันนี้วันศุกร์นี้นะครับเราก็จะเอามาดูให้ดูประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างให้ดู เอ่อยังไม่ได้ทำการบ้านกันเลย <laughs> เดี๋ยวไปทำการบ้านวันเสาร์แล้วก็ อาจจะมาอัดให้ฟังวันอาทิตย์กันนะครับ ก็ใครที่ชอบสไตล์ของเราก็กดติดตามกันไว้ได้นะครับไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากเราก็เป็นแค่นักลงทุนคนหนึ่งแล้วก็มาแบ่งปันวิธีการแบ่งปันแผนการลงทุนให้เพื่อนๆเอาไว้ใช้เปรียบเทียบกับแผนของตัวเองนะครับไม่ได้แนะนำให้ซื้อขายอะไรตามเราขนาดนั้นนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับไม่ดีไม่ดีก็ติชมได้หรือว่าใครคิดว่ามีหุ้นตัวไหนที่อยากให้พวกเราลอง ช่วยดูในมุมมองของเราหรืออยากรู้มุมมองตลาดหรือ ไอ้คริปโตก็ได้นะครับคริปโตเราก็แอบแอบดูแล้วก็ มีเพื่อนๆเราเล่นเราเองก็มีแบ่งกระจายการลงทุนไปบ้างเหมือนกันนะครับ ก็ยังไง คอมเมนต์กันมาได้ไม่ซีเรียสนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ